ครับ
ปรากฏว่าเด็กอุบลเนี่ยมาขอผมจนกระทั่งผมนี่เหลือเล่มเดียวนะ
ครับผม
เหลือไว้ลูกเล่มลูกก็ชอบมาก
คือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นใช่ไหมฮะ
ใช่มันได้ผลถามว่าเอาไปทำอะไรไปทำรายงานซึ่งมันไม่มีคนทำ เราก็เลยเห็นคุณค่าว่าเออนี่แหละเห็นไหม ถ้ามันมีคนทำขึ้นมามันก็จะมันก็จะดีแต่นี่มัน
นี่ ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรมอย่างที่ว่า
ครับพอดีมีสายเลือกมานะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
จากไหนครับ
ชมรายการเยี่ยมมากเลยครับ
อะไรครับนะจากไหนครับ
ขอนแก่นครับ
ครับขอบพระคุณครับฮะ
อ๋อครับครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าผมสมชัยนะฮะ
ครับผม
จากขอนแก่นครับ ห้องพัก ในมันคือเด็กเรียนอยู่โรงเรียนวัดสารวัตรอะไรต่างๆนะ
ครับ
เขา วันวันศุกร์เนี่ยเขาจะมีการนำนักเรียนประถมต้องสวดมนต์ก่อนกลับบ้านอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
สมัยก่อน
ครับครับ
อย่างหลักสูตร มีการสอน ในเนื้อหาเนี่ยอย่างเด็กเลี้ยงแกะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
การ เดี๋ยวนี้มันหายไปหมด
ครับ ซึ่งถ้าคุณสมชายอยากจะเสนอแนะอะไรบ้างไหมครับว่าจะจะจะอยากเห็นการศึกษาไทยไปยังไงทิศทางมันเนี่ยฮะ
คือเราไป เขาเรียกว่า เอ่อ เจริญแต่ไม่พัฒนานะ ก็คือ ทันสมัยแต่ไม่พัฒนาเรื่อง เดี๋ยวนี้ เห็นมีโฆษณาไอ้ทีวี ที่จี้ตัว สัตว์แล้วก็ออกมาอะไร มากๆเนี่ยการเปิดทีวีจะทำให้เด็กได้ล่าสัตว์ได้อะไรเยอะแยะอะไรต่างๆนี่ฮะ
ครับครับคือเรื่องสื่อการเรียนการสอนใช่ไหมฮะที่ที่ประเด็นที่พูดถึงเนี่ยฮะ
ทั้งเทคนิคทั้งกระบวนการทั้งเนื้อหาหลักสูตรอะไรต่างๆนะ
อ๋อครับครับครับ ครับครับขอบคุณท่านสมชายมากนะครับ เสียงไม่ค่อยชัด
ครับก็ฟังนะ
ครับ
ก็เมื่อกี้ที่จะฟังคุณสมชายพูดเนี่ย
ครับ
ตอนเอ่อที่เซอร์บอนมหาวิทยาลัยของฝรั่งเศสนะฮะเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของโลกเนี่ย
ครับ
ตึกตึกเขาก็เก่าๆนะแต่เขาเน้นเนื้อหาสาระเขาอย่างที่เขาบอกเรียนใต้ต้นไม้ก็ได้เรียนในวัดก็ได้
อืม อืม อืม
สำคัญที่สุดคือเนื้อหาสาระ นะครับวิธีการเรียนการสอนในมุมมองนี้อาจารย์รวมคิดว่าอย่างไร
ใช่ ถ้าปัจจุบันนี้เรามันเน้นในเรื่องความหรูหราอะไรเกินไป ซึ่งมันเป็นการ
ครับเน้นเรื่องกายภาพ
สิ้นเปลืองงบประมาณแล้วก็
ภูมิภูมิเรื่องภูมิศาสตร์เรื่องอะไรใช่ไหม
ครับอันนี้มันมาจากค่านิยมของวัตถุนิยม
อ่าสวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับสวัสดีครับมาไม่ชัดเลยครับ
ครับผม
จากไหนครับ
จากไหนครับ
ผมจากสิงห์บุรีฮะ
อ๋อครับครับครับเชิญครับ
มาจากสิงห์บุรีครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับต้อง ต้องต้องต้องเบาต้องเบาเสียงทีวีที่บ้านนะครับ
ครับผมครับครับ
อ่าปิดปิดเสียงทีวีก่อนครับ
โทรโทรจากสิงห์บุรีฮะ
ฮะฮะปิดปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ
ครับ
ครับผมโทรมาจากสิงห์บุรีครับ
ครับผมครับ
ฮะฮะ ฮะปิดปิดเสียงทีวีนิดนึงนะครับเสียงสะท้อนนะครับ
ติดเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วเชิญครับ
อ่าครับครับ
โทรมาจากสิงห์บุรีฮะ
ครับผมครับมีมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างครับ
คือเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการปลูกฝังค่านิยมเหมือนกับที่เราเกลียดคอมมิวนิสต์
นะครับ
เห็นด้วยครับ
ครับครับครับ
นะฮะเป็นไปได้ไหมรณรงค์ศีลธรรมเนี่ยนะฮะทุกบ้านมีป้ายศีลธรรมหมด
ครับ ครับครับ
ทุกอำเภอมีป้ายพัดบทใหญ่ๆจังหวัดมีเข้าพัดบทใหญ่
ครับผมครับ
เออที่รีโปตปะไปได้เลย
ครับ
นะครับก็เป็นเหมือนเหมือนกับเราปลูกฝังค่านิยมไอ้ คอมมิวนิสต์เหมือนสมัยก่อนนะ
ครับผมครับครับ
เป็นสิ่งไม่ดี
ครับผมครับ
ถ้าจะทุกจังหวัดทุกประเทศทำหมดรับรองสังคมเปลี่ยนแน่นอน
ครับผมครับครับ
การศึกษาไม่ต้องพูดถึงแน่นอนเดี๋ยวนี้การศึกษาที่แย่
ครับ
ครับ
นะหลักสูตรอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง ของลูกสาวผมไม่มีวิชาจริยธรรมเลย
อ๋อครับครับไม่มีเรื่องหน้าที่พลเมืองใช่ไหมครับทุกวันนี้
อ๋อครับครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่ไม่เชื่อถ้าจะ ท่านมีลูกมีหลานท่านลองไปเปิดดูลูกหลานท่านเลยก็ได้
ครับ
นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลอนุบาลอนุบาลโรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ย
อ่าครับเดี๋ยวเวลาเหลือน้อยครับช่วยช่วยสรุปสักนิดนึงนะครับอยากจะเสนออะไรครับ
ครับผม คือณวันนี้ก็คือว่าทำลักษณะที่ท่านเสนอมาตะกี้เนี่ยเหมือนกับที่เราปลูกฝังเกลียดคอมมิวนิสต์เยี่ยม
อ๋อครับผมครับครับครับ
งานนี้ไปได้รอดแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับมาขอบคุณมากนะครับครับผมครับ
ครับ ครับเรากำลังเปิดสายอยู่นะครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องทางบ้านโทรมาได้เรื่อยๆนะครับยังมีเวลาอีกสามนาทีนะครับครับท่านนายชุมพลครับ
เป็นไงฮะอาจารย์ ฟังเสียงสะท้อนแล้วเนี่ยวันนี้เรื่อง หน้าที่พลเมืองศีลธรรมมันต้องกลับมาแล้วมั้งฮะเนี่ย
ครับ คือทำอะไรต้องย้ำฮะต้องย้ำไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวแล้วจะให้เขาติดเป็นนิสัยมันไม่ได้
นะครับคือไม่ต้องทำเป็นไฟไม่ฟังไม่ได้นะจะทำอะไรต้องเอาให้จริงให้จัง
ไม่ได้ครับ มันต้องต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนคนทีก็เปลี่ยนใหม่แล้วมันก็ไม่ทันอะไรเลยนะที่แล้ว
ครับ
ครับ
มามันจะเป็นงั้นเท่าที่ผมสังเกตดู
ครับท่านท่านครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจากไหนครับ
ค่ะ
เบาเบาเสียงทีวีนะครับ
เบาเสียงทีวีนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับผมครับจากไหนครับ
จากอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับไม่ทราบขอทราบชื่อเลยครับ
ชื่อจิรพัฒน์ค่ะ
ครับเป็นครูด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับมีมีข้อเสนอแนะอะไรครับ
ครับ
คือ ถ้าที่เห็นนะคะครูก็ไม่ได้สอนจริงจังอะค่ะ
อืม
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเด็กและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีจากข้างบนเบื้องบนจากเบื้องบนนะคะ
ครับ
คือที่ที่สั่งการลงมานะคะแต่ละรัฐบาลแต่ละรัฐบาลมาน่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆและหัวหน้า รัฐบาลรัฐมนตรีคนนี้สั่งมาอย่างนี้
ครับ
รัฐมนตรีอีกคนนึงก็สั่งมาอย่างหนึ่งอยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม้แต่ อะไรเขาเรียกว่า ไอ้อธิบดีหรือ เลขาสปชอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
เขาจะให้งานอะไรมาต่างๆนี่แต่ ต่างกันไปทำให้ทิศทางการ ทิศทางการสอนอ่ะเปลี่ยนทิศทางไปค่ะ
ครับครับ
มันไม่ได้มุ่งมั่นไปทางใดทางหนึ่งที่มั่นคงค่ะ
ครับถ้ามีแผนการศึกษาของชาติเลยเนี่ยฮะทำเป็นแผนระยะยาวสักห้าปีสิบปีจะดีไหมครับ
เท่าที่สอนมาคือสอนมานานแล้วนะคะแผนการศึกษาที่ดีที่สุดคือของศูนย์สามนะคะจะพัฒนาเด็กมีทั้งคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมอะไรต่างๆจะมีทั้งหมดเลย
ครับ
เคยจะบอกว่าไม่ให้สอนให้เด็กจำถามว่าทุกวันนี้เด็กไม่จำอ่ะได้ไหม
ครับผมครับ อ่านะครับเวลาเราเรามีน้อยนะครับช่วยสรุปนิดนึงนะครับคิดว่าจะเสนออะไรนะครับ
แล้วทุกวันนี้นะคะ อยากให้ข้างบนน่ะนะคะ
ครับ
ให้ทิศทางที่แน่นอนลงมาสิคะว่าให้ทำอย่างไร และอย่างหนึ่งอยากให้ครูมีงานหลายอย่าง
ครับ ครับผมครับครับ
ครับ
ครูให้มีหน้าที่สอนอย่างเดียวสิคะ ผู้บริหารอยู่ส่วนส่วนผู้บริหารให้บริหารงานไป
ครับ ครับ
ครูก็ให้ทำงานไปสอนไปนี่ครูต้องคอยไปช่วยบริหารด้วยอะค่ะ
ครับผมครับครับฮะขอบคุณมากนะครับเวลาเรามีจำกัดนะครับผมครับฮะสวัสดีครับ
ครับ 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 เรากำลังเปิดสายอยู่นะครับขอก็ขอให้โทรมาเรื่อยๆนะครับจะได้แลกเปลี่ยนกันหลากหลายมุมนะครับเมื่อกี้เราก็พูดว่านโยบายของรัฐบาลไม่ชัดเจนนะครับก็ก็ยอมรับนะครับว่า
ครับ
สมัยคุณทักษิณนี่เปลี่ยนรัฐมนตรีไปห้าคนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็น Teacher Center ครูมีศูนย์กลางเดี๋ยวก็เป็น Child Center เดี๋ยวบูรณาบูรณาการเดี๋ยวองค์ชายสิบสี่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่
ครับ
มันมั่วไปหมดเลยนะครับก็เป็นความคิดที่ดีนะท่านทนายจุมพลนะครับ
ครับ เป็นไงครับอาจารย์ฟังเสียงสะท้อนแล้วเหนื่อยแทนไหมฮะ
ครับก็ เสียงสะท้อนก็มาจากความเป็นจริงที่เขาสะท้อนมานั่นแหละครับผมถึงบอกว่าความต่อเนื่องนี่สำคัญที่สุดนะครับอย่าเปลี่ยนบ่อยจนเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าต่อไปนี้ ความสมดุลในการเรียนการสอนเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไปถึงช่วงสุดท้ายเราได้ดูนะครับว่าการศึกษาเราทุกวันนี้ ตามหลังสิงคโปร์นะครับผมได้ไปสิงคโปร์มาผมเห็นห้องสมุดก็ดีมาก ประชาชนนิยมการอ่านหนังสือตามหลังมาเลเซีย นะครับซึ่งพัฒนาเศรษฐกิจมาหลังเรา เดี๋ยวนี้เราตามหลังเวียดนามแล้วนะครับอีกไม่ปีกี่ปีข้างหน้าเราอาจจะตามหลังประเทศเพื่อนบ้านเราไปอย่างประเทศลาวนะครับวันนี้เราได้ดูนะครับว่า ปัญหาการศึกษาไทยเราอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับหนึ่ง วิทยากรที่เชิญมาได้ชี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาหนี้สินครูนะครับเรื่องที่สามคือในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะครับเรื่องที่สี่คือพ่อแม่ผู้ปกครองเรื่องที่ห้า อาจารย์ปัจจุบันบางส่วน คุณภาพทางวิชาการเราต่ำมากนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์อุดมนะครับพรประเสริฐขอขอบคุณครับ
ครับ ครับฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมครับขอสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่สี่วินาทีที่วูบหลับใน